เอาลองอีกบ่ได้บ่
ขอบคุณบ้านกุดแห่นะครับ
ลองก่อน
ต่อไปบ้านอุ่มเม่าครับ
พระเจ้าไล่สดพร้อม บ่5,000ค่าตัว
คั่นรายการก่อนเด้อ พอดีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุวรรณพจน์ เพิ่นได้มาฮอดมาถึงแล้วก็ เรียนเชิญญาติโยมที่อยู่ข้างนอกข้างในเข้ามา ร่วม
นี่
ฟังเทศน์จากพระเดชพระคุณ
กระสังให้เจ้ามาลอง
รองเจ้าคณะจังหวัด ร้อยเอ็ด
จ้างเนี่ยไปจ้างร้อง อยากได้
บรรยากาศสดๆครับที่วัดสว่างบึงทอง บ้านหนองแมวโพงครับ พระผู้หลักผู้ใหญ่ก็หลายหลายเลยพี่น้อง ญาติโยมนี่ก็หลายครับ
ไล่สดเลย เรือน
พอดีเปิดโอกาสให้
เข้าไปเบิ่งในช่องได้เด้อ
ท่านผู้เบาเราก่อนเนาะ
เข้าในช่องพ่อใหญ่แหมบ
ก็ได้ขึ้นไปก่อนแล้ว ก็ติดถาโซ่ความงามเป็นเหยไปก่อนเนาะ
ฮะ แม่นครับ
ต่อไปก็จะฟังเทศน์
แม่นบ้านใดก่อนเนี่ย เอ้าบอก โอ้ โอ
กราบนมัสการพระอาจารย์ทุกและคณะกรรมการทุกท่าน
้ อ้ายก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
พวกดิฉันคณะสหพันธ์บ้านอุ่มเม้าใต้
เข้าไปเบิ่งในช่องอ้ายเด้อ
มื้อนี้สิมาขับร้องสารพันบทกลอน บูชาดอกไม้และพระสุพระพุทธองค์ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ไหนชื่อไหน
มา ลา
อ้าวคือบ่คุยกับพ่อคือบ่คุยกับพ่อ
พวงดอกไม้ มา
คือบ่คุยกับพ่อ
ลา พวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชามา ตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาคุณพระพุทธ บูชาคุณพระพุทธที่ได้ตรัสรู้มาที
ช่องอ้ายพ่อใหญ่แม่แก
่อง
แม่นล่ะเข้า
บูชาคุณพระสงฆ์ที่ดำรงภา
YouTube
ดำรดาที่เลี้ยงลูกมาจนโต
ไลฟ์สดอยู่
ใหญ่ที่ลูกมาจนโตใหญ่
ขึ้น
มาลา
มาอีกอยู่บ่
พวงดอกไม้
จ้าจ้า
มาลา
อ้ายก็สินั่งไลฟ์อยู่นี่เบิดมื้อล่ะจ้าโอเคล่ะโอเคครับ
พวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชามา
จ้า
บัดนี้จะได้กล่าวถึงเรื่องราวของพระองค์ เอากำเนิดในโลกา เสด็จมายามราตรีเข้าสู่ขันจอเมื่อพ่อสอยังไม่มี ก่อนเวลาตั้งพ่อสอพุทธองค์80 ปี วันศุกร์เป็นวันดีพุทธองค์ท่านเกิดมา ประสูติพระองค์นั้น ในสวนลุมพินีวัน เป็นนาอัศจรรย์อรหันต์บังเกิดมา บิดาชื่อสุโธ พระองค์ชื่อพระโค สิทธัตถะจำไว้นะ วงศาคณาญาติของพระองค์มีหลายองค์ พระเจ้าสีหนุผู้เป็นปู่ของพระองค์ พระองค์ผู้เป็นหลานกาญจนาผู้เป็นย่า พิมพานั้นเป็นสบายอยู่มาได้กับพระองค์ ตอนนี้ขอลาลงท่านทั้งหลายจำไว้เถิด ตอนนี้ขอลาลงท่านทั้งหลายจำไว้เถิด
ต่อไปลำดับต่อไปจะได้มนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดพระครูสุวรรณโพธาภิบาล ได้ให้โอวาทใน งานทอดเทียนตุ้มโฮมสืบสานประเพณี ขับร้องสรภัญญะประจำปี 2567 วัดสว่างบึงทองหนองใหญ่ บ้านหนองแมวโพง เป็นลำดับสืบต่อไป
ตาแสง ตาแสงอาราธนาเท ใหญ่ นี่ดิ